ซาอุดียื่นคำขาดทรัมป์ห้ามแตะกาซาไม่ตั้งรัฐปาเลสไตน์เลิกคุยวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร บิ๊กโว ผ่าโลก งานนี้ทรัมป์เจอของแข็งแน่ที่ตะวันออกกลางยังคงเดือดพลั่กนะคะ หลังคำประกาศของทรัมป์จะยึดปาเลสไตน์จะขายที่เวสต์แบงค์ให้ชาวยิวทั่วโลกมาตั้งถิ่นฐานดูเหมือนว่าซาอุดีอาระเบียลูกพี่ใหญ่ของกลุ่มอ่าวและสันนิบาตอาหรับไม่ไหวไม่รับมุกออกมายืนยันความมุ่งมั่นต่อสถานะรัฐปาเลสไตน์ และปฏิเสธการกลับสู่ความสัมพันธ์ปกติกับอิสราเอลโดยสิ้นเชิงเว้นแต่ว่าจะบรรลุเงื่อนไขสำคัญคือสถาปนารัฐปาเลสไตน์เป็นอิสระต่อต้านการขับไล่ชาวปาเลสไตน์จากแผ่นดินบ้านเกิดของเขาอย่างถึงที่สุดถือว่ากร้าวที่สุดนะคะในประวัติศาสตร์การออกมาพูดของริยาดมกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานหรือเรารู้จักกันในนามของเจ้าชาย MBS ยืนยันทุกเวทีมาตลอดนะคะทุกครั้งที่กล่าวสุนทรพจน์โดยเฉพาะสุนทรพจน์อันโด่งดังเมื่อเร็วๆนี้เอง ที่จะไม่ยอมรับการคืนสัมพันธ์กับอิสราเอลเด็ดขาดหากไม่มีการตั้งรัฐปาเลสไตน์และสิ่งนี้เป็นศูนย์กลางของนโยบายต่างประเทศของกลุ่มอ่าวและกลุ่มสันนิบาตอาหรับด้วยลูกพี่ว่าไง เพื่อนๆก็เอาด้วยสิคะ ตลอดจนจุดยืนต่อปาเลสไตน์นั้นกลุ่มอ่าวโลกอาหรับไม่เปลี่ยนแปลงตัวอย่างนะคะ 18 กันยายนปีที่แล้วการประชุมเปิดสมัยที่ 9 ของสภาชูราแห่งซาอุดีอาระเบียเจ้าชาย MBS ประกาศชัดเจนว่าซาอุดีอาระเบียจะไม่ยอมสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกับอิสราเอลขึ้นมาเป็นปกติ แต่ไม่ยอมลงนามในสนธิสัญญาอับราฮัมนี่ทรัมป์อิสราเอลหวังมากพอลงนามเมื่อไรสบายหรืออิสราเอลกับสหรัฐเจ้าชาย MBS ประกาศจะไม่มีวันลงนามหากไม่ปฏิบัติตามสิทธิของชาวปาเลสไตน์ไม่ก่อตั้งรัฐปาเลสไตน์ให้มีอำนาจอธิปไตยอย่างเป็นอิสระ และยึดถือพรมแดนเมื่อปี 2510 ตอนนั้นก็นักบาแล้วนะคะ คือโลกอาหรับเองยอมอิสราเอลยอมสหรัฐมาตลอดปี 2510 นักบาครั้งแรกคนปาเลสไตน์ต้องกลายเป็นผู้อพยพในแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเอง คนไทยและอีกหลายคนในโลกนี้ เกิดไม่ทันนะคะเลยเข้าใจว่าแผ่นดินนี้เป็นของอิสราเอล กลับไปย้อนดูได้เลยแค่ 2510 เท่านั้นก็จะรู้ว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของรัฐปาเลสไตน์ซึ่งเขาก็อยู่ของเขามานานนม แต่ว่าที่การเป็นรัฐหรือไม่รัฐจดทะเบียนหรือไม่ก็มาจากวิธีการของตะวันตกที่ก่อตั้งสหประชาชาติ รัฐปาเลสไตน์ทั้งนั้นที่มีอยู่หัวโดเดเป็นร้อยปี ก็กลายเป็นไม่มีความหมาย คนที่เป็นแขกมาขอความเมตตาขอมาหลบภัยจากการล้างเผ่าพันธุ์ในสมัยที่เยอรมันจัดการกวาดล้างชาวยิว ขอมาอยู่อังกฤษเป็นคนจัดการ สุดท้ายวันนี้ยึดแผ่นดินเจ้าของบ้าน จะขับไล่เจ้าของบ้าน และคนที่สนับสนุนก็คือสหรัฐอเมริกา ใครบ้างจะยอมงานนี้แตะเข้าจุดอ่อนที่สุดของภูมิภาค และประชาชาติชาวอาหรับนะคะ การประชุมไม่นานมานี้ 11 พฤศจิกายนปีกลาย เจ้าชาย MBS ก็ย้ำจุดยืนอีกครั้งในการประชุมสุดยอดอาหรับอิสลาม อันนั้นเป็นการเรียกประชุมครั้งพิเศษนะคะ สองกลุ่มซึ่งเคยไม่ถึงกับขัดกัน แต่ไม่ได้กลมกลืนกันกลับสามารถมาพูดคุยกันและเรียกประชุมครั้ง